สวัสดีนะครับ วันนี้ครูมีเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับครูเปิดสอนระบบออนไลน์แล้วนะครับ หากใครสนใจเนี่ยนะครับ ก็ Line ID Line add ครูมาได้ตรงนี้เพื่อถามรายละเอียดนะครับ แล้วก็ครูก็จะมีโฮมเพจนะครับ หากใครสนใจเนี่ยโฮมเพจนั้นก็จะมีแกลเลอรี่ขายหนังสือด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบทให้เราอ่านเป็นนานาสาระภาษาอังกฤษ แล้วก็มีคอร์สออนไลน์หลากหลายให้เลือกเรียนนะครับ ด้วยเขาเรียกว่าด้วยราคาที่เบามากไม่แพงเลยนะครับ ก็ลองติดต่อมานะครับ ผ่าน Line ID นี้นะครับครูวสันต์นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเขียนสั้นๆนะครับ ด้วยโครงสร้างประโยคคำว่าต้องการนะครับงั้นเนี่ยเราก็จะแยกนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นคำว่าฉันนะครับ ต้องการที่จะเนี่ยมันจะครอบตรงนี้หมดเลยนะครับ นัดคุณก็คือนัดหมายเนี่ยนะครับทีนี้ฉันเนี่ยก็ต้องใช้คำว่า I ตอนนี้มาถึงคำว่าต้องการที่จะน่าจะเขียนได้ 3 แบบ แบบแรกคือธรรมดานะครับ ใช้คำว่า want to ซึ่งเป็นแบบทั่วทั่วไปคือใช้พูดทั่วๆไป แบบที่ 2 คือสุภาพขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ เขาจะใช้คำว่า like to นะครับ แล้วก็สุภาพสูงสุดเป็นทางการนะครับ ก็จะใช้คำว่า would like to ถ้าเราเจอแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเป็นทางการให้ใช้อย่างนี้นะครับ กึ่งเป็นทางการก็คือเป็นทางการน้อยลงไป แต่ก็ยังมีความเป็นทางการก็ใช้อันนี้ไม่เป็นทางการนะครับ ก็คือใช้พูดกับเพื่อนหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับอย่างนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับเราก็จึงใช้คำว่าเขียนลงข้างล่างนะครับคำว่าฉันเนี่ยก็จะใช้คำว่า I นะครับ ตัวนี้เราก็เลือกจะใช้ตัวแรกก็ want to ต้องการที่จะ มันจะกินรวบเลยนะครับ ต้องการที่จะในนี้คือต้องการ ตัวนี้แปลว่าเพื่อที่จะหรือที่จะ ต่อไป like to ก็สุภาพทำไม ก็มีความเป็นทางการนะครับ หรือสุภาพขึ้นมาอีก สุภาพสูงสุดนะครับ ก็จะใช้คำว่า would like to นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นหากใครมีความตอนนี้มาดูตัวหลัง to ตัวนี้เพื่อจะเปลี่ยนสีนะครับหลัง to ตัวนี้นะครับ หลัง to ตัวนี้นะครับ อันนี้แปลว่าเพื่อที่จะ ภาษาอังกฤษมีกริยาอยู่ 3 ช่องอย่างเช่น see ช่อง 2 คือ saw นะครับ ช่อง 3 คือ seen หลักสำคัญคืออันนี้เราไปหามาจากไหนก็ต้องไปเปิดตารางกริยา 3 ช่อง หรือหาซื้อหรือดาวน์โหลด จะมาแต่งเองไม่ได้นะครับ ย้ำด้วยนะ ย้ำนะครับ ฉะนั้นหลัง to ตัวนี้จะต้องต่อได้กริยาช่องที่ 1 คือช่อง 2 ห้ามต่อ ช่อง 3 ห้ามมาเขียนให้แต่เป็นช่อง 1 เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นคำว่านัดหมายในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เขาจะต้องใช้คำว่า Make an appointment จำไว้เป็น pattern เลยนะครับเนี่ยเขาใช้คำว่า make an appointment นะครับคำนี้แปลว่านัดหมายนะครับ ซึ่งคำว่า appointment คือนัดหมาย แต่ถ้า appoint คำเดียวแปลว่าแต่งตั้งนะครับจำให้ดีนะแต่งตั้ง แต่ถ้ารวบทั้งหมดก็แปลว่านัดหมายนะครับแสดงว่าหลัง to เนี่ยก็ต้องต่อได้กริยาช่องที่1เนี่ยเราต่อไปเลยนะครับ to make เนี่ยนะครับ ma นะครับ ke โทษทีโทษทีนะครับ ก็จึงทำการนัดหมายนะครับ จึงใช้คำว่า make เนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ จึงใช้คำว่า make an นะครับ appointment ยังไม่จบนะครับ make an appointment เนี่ยรวบทั้งหมด ถ้าเราแปลภาษาไทยมันจะแปลว่าทำนัดหนึ่งครั้งนะครับนี่มี appointment ด้วยนะครับ ไม่งั้น appoint คำเดียวมันจะแปลว่าแต่งตั้งเนี่ยทำนัดหนึ่งครั้ง แต่เวลาแปลเราให้แปลรวบเลยอย่างเงี้ยครับ make an appointment with th แลบลิ้นออกมานะครับ กับใครกับคุณเนี่ยแหละจบแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้ อย่าลืมนะครับหลัง to จะต้องต่อได้แค่กริยาช่องที่อะไรครับกริยาช่องที่ 1 make เนี่ยมันจะผันเป็นช่อง 1 คือ make ช่อง 2 คือ made นะครับ และช่อง 3 ก็คือ made เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นอย่าลืมหลัง to ต่อได้ด้วยช่องที่ 1 เท่านั้น 2 กับ 3 ไม่ได้ แล้วหลัง to ก็ยังเติม ed es นะครับ หรือ s หรือ ing ไม่ได้ด้วยนะครับ เนี่ยไม่ได้นะครับ จะมาเติมปัจจัยเหล่านี้ไม่ได้จะผิด นอกจากกรณียกเว้นเดี๋ยววันหลังครูจะยกตัวอย่างกรณียกเว้นให้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ หากใครสนใจระบบออนไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้นะครับ มีหลายอย่างนะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ